แตงโมกับบาดแผลที่ต้นขาขวา หลักฐานนี้บอกอะไร บาดแผลที่ต้นขาขวาของน้องแตงโมนั้น คุณหมอธวัชชัยเคยระบุว่าเป็นบาดแผลที่ไม่น่าจะเกิดจากใบพัดเรือ เพราะมีลักษณะเรียบแหลมและลึกมาก แบบนี้จะต้องเกิดจากของมีคมแข็งแรง เช่น มีด K2 มีดปอกกุ้ง ส่วนแก้วไวน์หรือมีดผ่าตัดนั้นตัดออกไปได้เลย เพราะมันคมไม่มากพอหรืออาจจะหักได้ง่ายๆ ที่สำคัญคือจุดที่น่าสงสัยคือใบหน้าของน้องแตงโมนั้น บวมไม่สมมาตร โดยเฉพาะด้านขวานั้น บวมกว่าด้านซ้ายและยังไม่เคยมีคำอธิบายที่ชัดเจน จากตำรวจหรือนิติเวชออกมาอย่างเป็นทางการเลย คุณหมอธวัชชัยได้ตั้งสมมุติฐานว่า ถ้าน้องแตงโมถูกทำร้ายด้วยวัตถุมีคม ตามหลักแล้ว สมมุติฐานในเรื่องลิ่มเลือดบาดแผลนี้จะต้องเกิดบนบกแล้วค่อยลงน้ำคำถามก็คือแล้วถ้าตามหลักสมมุติฐานนี้ สถานที่ตรงไหนล่ะที่น้องจะถูกทำร้ายด้วยวัตถุมีคม ถ้ามองตามลำดับเส้นทางและลำดับเวลา ตั้งแต่เวลา 18:50 น.มีการบันทึกภาพที่ร้านอาหารครัวตานิด และน้องแตงโมนั้นถ่ายรูปคู่กับเจ้าของร้าน หลังจากที่เข้าห้องน้ำและเตรียมลงเรือ ในเวลา 20:19 น. 7 วินาทีจะด้วยเหตุบังเอิญหรือไม่ มีเจ็ตสกี3ลำตามเรือโคบอลต์ไปและเคลื่อนที่อย่างน่าสงสัย เวลา 20:26 น.สัญญาณ GPS นั้นระบุว่ามีการเลี้ยวตั้งฉากของเรือตรงกลางลำน้ำและมีการจอด ในเวลา 20:30 น.น้องแตงโมถ่ายภาพสุดท้ายบนเรือ และอาจมีการเปลี่ยนเรือในช่วงนี้หรือไม่ คุณหมอธวัชชัยได้ตั้งสมมติฐานว่าอาจจะมีการเปลี่ยนเรือในเวลาต่อมา โดยมีเรือหลายลำที่เคลื่อนที่อย่างน่าสงสัยในช่วงเวลาดังกล่าว และพบว่าสัญญาณโซน่านั้นหายไป กับบาดแผลต้นขาขวาก็สามารถบอกเรื่องราวได้มากมาย